สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสเดินทางมาภูทับเบิกเนาะครับเนาะ อ่า เส้นทางสิเป็นแบบใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้เดินทางมา ก็ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันชันปานใดเท่าที่เบิ่งมานะครับ ก็ ผมได้ศึกษามาพอสมควรแล้วครับ ว่าเส้นทางมัน ค่อนข้างที่จะชัน อ่าเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับแล้วก็จุดหมายปลายทางที่ผมสิไปก็คือ บ้านอรุณสวัสดิ์ครับ ซึ่ง อยู่ อ่าที่ผมศึกษามาก็ อยู่ห่างจากจุดชมวิวประมาณ เจ็ดร้อยเมตรครับ ก็ไปเบิ่งกันครับ อ่าตรงจุดนี้ครับใส่เกียร์สองเลยครับ เกียร์สองยาวๆครับ อ่าแนะนำเปิดกระจกนำครับแล้วก็ปิดแอร์ รู้สึกว่ากำลังรถมันสิดีขึ้นครับ ไปเรื่อยๆครับ เป็นเกียร์หนึ่งเลยครับตรงนี้ ที่เบิ่งมาก็ รถน้อยก็ขึ้นได้ครับบ่บ่น่าสิมีปัญหาครับแค่ใส่เกียร์ต่ำครับแล่นขึ้นยาวๆครับ แล้วก็ เกียร์แมนนวลเป็นรถพวกรถกระบะจั่งซี้ก็ เกียร์หนึ่งเกียร์สองอยู่ประมาณนี้นะครับ แนะนำใส่เกียร์สองครับถ้าเป็นเกียร์สามนี่สิลำบากจักหน่อย มาได้ครับมาได้แค่ระมัดระวังในในในการปรับใส่เกียร์อย่างเดียวครับ อย่างอื่นบ่น่ามีปัญหาครับแล้วก็เช็คระบบเบรกดีๆแค่นั้นล่ะครับ
ว้าว มื้อแลงเตรียมดูดาวบนดินแล้ว
รถตู้คันข้างหน้าเริ่มให้ทางแล้วครับ น่าจะ อาจจะค่อยขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมแล่นอยู่ที่ สองพัน รอบแล้วเนี่ย เกียร์สองครับ เกียร์สองยาวๆเลยครับ เกียร์สามนี่อาจจะได้อยู่เป็นบางช่วงครับ แต่ว่า บ่แนะนำครับ แนะนำเกียร์สองดีกว่า ชั่วสุดแล้วครับ เกียร์สอง เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง ซ่าๆเรื่อยๆครับ นี่ครับ รถขนกระดำ โอ้ สุดยอด คันนี้น่าจะหม้อน้ำมีปัญหาล่ะครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศอย่างดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวพอถ้าขึ้นไปแล้วผมสิเก็บภาพบรรยากาศข้างบน ให้พี่น้องเบิ่ง บ้านอรุณสวัสดิ์ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้อง กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปเรื่อยครับ มีสองครับ ตรงนี้สั้น สั้น สองครับ เกียร์สองครับ โอ้ สูงเสียดปลายดีตัวนี้ พยายามอย่ากี้ตูดกันครับ เวลาเขาส่งกำลังมันสิได้ อ่า มีกำลังจักหน่อย ถ้าไปกี้ตูดกันแล้วก็ ก็จ้อกัน บางเทื่อรถไหล รถเบรกอันตรายครับ สองครับเกียร์สองครับตรงนี้เกียร์สองเลยครับ ทรงจักหน่อยครับ ตรงไหนที่มันสั้นๆจักหน่อยก็ประมาณ สองพัน รอบครับ สองพัน รอบขึ้นอย่าให้ต่ำก็ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ หนึ่งพันแปดร้อย นี่ขึ้นยากครับ เมื่อกี้ควันดำออกเลยขั้นข้างหน้าก็ได้ ไปเรื่อยครับ เบิ่งในวิดีโอนี่ คือจังสีบ่สั้นหรอกครับ แต่ว่า จริงๆแล้วมันสั้นอยู่ ยาวเรื่อยๆครับ แต่ช่วงที่ผมมาก็ มื้อนี้มันมันบ่ค่อยมีรถปานใดครับ บ่แม่นช่วงเทศกาล เป็นช่วงวันเฮ็ดงานครับ นะครับ ตั้งแต่ขึ้นมานี่ก็มีหม้องจุดให้ถ่ายรูปหลายหม้องอยู่ครับ ก็ขาลงมาหมดล่ะครับจั่งสิแวะถ่าย เมื่อกี้ผมลืมเบิ่งรอบรอบตกแล้วเหยียบบ่ขึ้นเลย
รอบใส่หน้าจอบ่จอย
เนี่ย รอบมันตกอยู่อยู่ที่พันกว่ารอบแล้วเหยียบบ่ขึ้นเลยเกียร์สองต้องต้องเกียร์หนึ่งซอยครับเมื่อกี้นี่ โอเคครับเดี๋ยวพักจักบาทก่อนเดี๋ยวเสิร์ชหาพื้นที่ก่อน
โอ้ยมาพักหยังตรงโค้งล่ะที่รัก เอาออกก่อน
นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศด้านบน สวยมาก นี่ครับมาถึงแล้ว ครับ บริเวณติดกันครับ บ้านนุสลาใกล้ๆกันเลยครับ เป็นทางลงครับ โอเคครับพี่น้องครับหลังจากนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศงามๆลงไว้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อครับพี่น้อง นี่มาถึง ตรงที่เสาไว้แล้วครับ น่าจะเป็นหลังนี่แหละครับ ไปครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งข้างล่าง บรรยากาศสิดีส่ำใด บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ก็เริ่มมีหมอกมีเมฆเริ่มไหลมาเรื่อยๆแล้วครับ ถือว่าสวยถือว่าคุ้มอยู่ครับมื้อนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวแหละครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ขึ้นมาถ่ายรูปครับ ครับ แนมลงไปนี่เห็นแต่ เมฆอย่างเดียวเลย ถือว่าสวยงามครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามครับ ถือว่าโอเค มาแล้วบ่ผิดหวังครับ บ้านอรุณสวัสดิ์ อยู่ติดกับนุสลาเลยครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดสิเดินทางมาก็ มาง่ายอยู่ครับ มาง่ายอยู่ ก็ถึงแยกคล้ายๆกับสิเป็นน่าจะเป็นตลาดนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาลงมาเลยครับ ตรงมาเรื่อยๆเลย บ้านอรุณสวัสดิ์สิอยู่ฝั่งขวามือ ติดกับบ้านนุสลาครับ มาบ่ยากครับ มาง่ายอยู่ สำหรับพี่น้องที่ได้รับชมคลิปก็ น่าสิเป็นแนวทางได้ จักเล็กจักน้อยอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ